เข้มหัสวีร์ถอยรถหรูป้ายแดงจากเงินน้ำพักน้ำแรงคอหวยขอส่องเลขทะเบียน ปรบมือให้รัวๆเลยทีเดียวสำหรับพระเอกหนุ่ม เข้มหัสวีร์ ภัคพงษ์ไพศาลที่ล่าสุดได้ถอยรถหรูป้ายแดงเป็นของขวัญชิ้นใหญ่ให้กับตัวเองด้วยเงินน้ำพักน้ำแรงที่เก็บหอมรอมริบจากการทำงานอย่างตั้งใจ ล่าสุดจินจรินธรรมวัฒนะ สามีของหนิงปณิตาก็ได้โพสต์ภาพเข้มหัสวีร์กับคุณแม่ ยืนเคียงข้างรถหรูคันใหม่พร้อมเขียนแคปชั่นว่ายินดีด้วยนะกับรถคันใหม่จากน้ำพักน้ำแรงของน้องพี่ขอให้คันนี้เป็นรถทำเงินให้น้องนะรักมึงนะเข้มซึ่งทางด้านเข้มหัสวีร์ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับขอบคุณครับกอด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 ครับโดยทางด้านหนิงปณิตาก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ต่อว่าเก่งมากภูมิใจจังและทางด้านของคุณแม่เข้มหัสวีร์ก็ได้โพสต์ว่าฤกษ์งามยามดีรางวัลชิ้นแรกของนางภูมิใจมากขอให้ลูกสำเร็จในหน้าที่การงานแคล้วคลาดปลอดภัยสุขสมหวังดั่งใจปรารถนาทุกประการเทอญงานนี้นอกจากแฟนๆจะเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลามแล้วคอหวยยังอดไม่ได้ที่ขอส่องป้ายทะเบียนเพื่อนำไปเสี่ยงโชคในงวดถัดไปอีกด้วยขอขอบคุณภาพจีนธรรมวัฒนะเข้มหัสวีร์ภาพแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ